สิบนาทีห้านาทีเรียก
เมื่อกี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวหมดตังค์ไปหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวเรือพักจะร้องสาวเสื้อลายเอาตังค์หนึ่งร้อยบาทคืน
โอ้โหงั้นไม่มีตังค์เศษเลย
พี่หนุ่มพี่หนุ่มเดี๋ยวก็ต้องโดนถ้าเกิดร้องสาวเสื้อลายโดน
นี่นี่
อย่าไปบอก
ร้อยเดียวสาวเสื้อลายได้ห้าร้อยน่ะ ร้องใต้โฮเทลอะไรเนี่ย
อ๋ออ๋อ
ลูกพี่ผม
ออก มาแล้ว
เอาละเว้ยฟ้าจะผ่ากลางวันหรือไม่ต่างคนต่างผายต่างคนต่างบนต่างคนต่างเบียดยัดเยียดความปาชัยจะหยุดร่องหรือไม่จะมาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเหลือดีสิงห์ปทุมจะร่องน้ำน้ำเงินในนามแม่อรพินแม่อรพินใส่เกียร์สี่เบี้ยเกียร์ห้าลากเกียร์หกกระดกเกียร์เจ็ดตัดกันมานัวเนียนัวเนียร่องน้ำแดงเอาละไว้เหลือดีไม่ธรรมดาเหลือดีไม่ธรรมดามีคำนำว่าสิงห์ปทุมแม่อรพินวิ่งขึ้นมาอรพินวิ่งขึ้นมาตามทันหรือไม่ทัน
โอ้นี้ชนละมุนรุ่นวายพายกันกลางลำน้ำเจ้าพระยาถูกชื่อว่าเรือดีในน้ำร่องน้ำแดงแม่อรพินจากจังหวัดบุรีรัมย์จากจังหวัดบุรีรัมย์โดยท่านนายกอ๋องสกลไกรรณภูมิดูสิว่าเที่ยวนี้เจอสิงห์ปทุมโชคชัยอ่างแก้วธนายโชคชัยใครอยู่ใครไป
เอาละโว้ยสิงห์ปทุมหนีแบบนี้เขาเรียกว่าหนีไม่ขาดในเมื่ออรพินไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมาไล่เบียดกัน
แล้วอรพินปทุมอรพิน
ปทุม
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 อรพิน
ปทุมปทุม
อรพินอรพิน
ปทุม
ขอเสียงตบมือหน่อยครับพี่น้อง
ลิเกลิเก
ทันหรือไม่ทัน
เรือที่ ชนะ บอกตอนนี้เรือสิงห์ปทุมพายดีชนะไป
ผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้เรือสิงห์ปทุมร่องน้ำน้ำเงิน สิงห์ปทุมร่องน้ำน้ำเงินชนะไปครับพี่น้อง
ครับเดี๋ยวขอประกาศรถสามคันครับและพักครึ่งชั่วโมงครับ รอถ่ายทอดสดครับ